นี้น้องชกเป็นไงบ้างครับนำหนึ่งศูนย์แล้ว
ก็ก็โชคดีอ่ะเพราะว่าเป็นมวยเก่งอยู่แล้วนะ
ครับครับ
อ่า ยิ่งมาทำคะแนนให้เกียรติเพชรนำไปก่อนก็ รู้สึกอ่ะดีใจแล้วขอบใจมาก แล้วพอดีเนี่ย เจ้านายก็ต้องการเนี่ย
อ่ะ
เขาเขาเป็นประธานเลยสมาคมที่พวก
อ่านะครับ
ต้อง
อ๋อ
ต้องบอกใครบอกบอกปู่แล้ว
อ๋อนี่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 ครับผม อ่า นี่นะครับ
ก็มาดูเพื่อนต้องการเนี่ย
ครับนี่คือชาวต่างประเทศที่ชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยเลยนะครับผมอ่าสองพยัคฆ์อ่ะขอบคุณใครบ้างอ่ะขอบคุณนายหน่อย
ก็ขอบคุณนายครับ ขอบคุณฝ่ายชุดครับ
ครับ
ขอบคุณพี่เดียขอบคุณทีมงานเกียรติเพชรทุกคนครับ ที่ความหวังที่ให้ความหวังเป็นผมครับ
คิดไหมว่าจะน็อกได้วันนี้
ก็ไม่คิดครับ
อ่า
ก็แลกแข้งกันนะครับ
โอ
แล้วจังหวะจากัวแทงมาพอดีครับ
้ พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ศอกศอกไหน
นี่ครับ
ศอกขวา เอาละครับผมนี่ฮะสองพยัคฆ์เขาทำให้เกียรติเพชรขึ้นนำเพชรยินดีหนึ่งศูนย์แล้วนะฮะ
ครับ
ไอ้แสงเทพเป็นอะไรกับมึงแสงเทพอ่ะ เป็นตาหรือเป็น
เป็นตาครับ
เป็นตาเหรอ
ตาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาคุยกับป๋าหน่อยนะเอาป๋าก็เชิญมาคุยอ่ะป๋าก็เชิญนะ